นี่ต้องคู่กันหน่อยเลย
อ๋อ
ครับวันนี้เนี่ย
จะมาโชว์
ครับวันนี้น้องต้องเห็นหน้าหลังร้านหลังร้านป้ายใหญ่ <laughs> มาทางนี้
จะมาโชว์ซูให้โชว์
วันนี้มาส่งครับวันนี้มาส่งเอารัสเซียส่งส่งครับส่งเฮียบิ๊กบะหมี่ครับ
ส่งส่งเครื่องบินรัสเซียหรือสาวรัสเซีย
ส่ง <laughs> ตอนนี้สาวรัสเซียจะมาส่งอ้าวขึ้น
เอาส่งสาวรัสเซียเลยนะ
ไป อ่าไปเนี่ยขึ้นธรรมดาเนี่ย เนี่ยก็อย่าไปเร่งมันนะ ตอนนี้จะช้าก็ได้จะไปเร่งมันทำไม แต่มันเร็วนะตัวนี้เร็วมาก ตัวนี้เร็วมากแต่ก็อย่าไปเร่งมันครับอยากช้าก็อย่าไปเร่งอ่าเนี่ยก็ร่อนได้นะให้มันกินลม
จะเอาเนี่ยแวะเอาเลย รถแตก รถไม่อยู่